กราบสวัสดีนะครับผม Welcome to my channel. Let's see, I'm opening card inside, what's in going on นะครับผมวันนี้เรามาเปิดการ์ดนะครับที่สั่งไปใน Shopee เหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้นะมาเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะนี่นะครับชื่อร้านนะครับผม ชื่อร้านนะครับผมนี่อ่า Locker Card นะครับ Locker Card นะครับผมใน Shopee ไปดูกันได้นะครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันแป๊บหนึ่งอ่านะครับผมนี่สั่ง <coughs> สั่งมาสองใบนะครับนะหมดแล้วนะไปนี่นะครับผมก็แพ็ค bubble มานะครับผมผมสั่งไปสองใบนะครับ เป็นการ์ดนักกอล์ฟนะครับ ผู้ชายแล้วก็นักเทนนิสผู้หญิงนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะกันก็ห่อ bubble มาอย่างดีนะครับร้านนี้นะครับ สั่งครั้งแรกนะครับผมนะนี่คือการสั่งครั้งแรกของร้านนี้นะครับ ร้าน Locker Card นะครับ ไปดูกันได้ใน Shopee นะครับแพ็คมาแน่นหนาใช้ได้อุ้ยนี่นะครับอ่านะครับนี่นะครับผมอ่านะครับผมมาก็ใส่ top load มาให้นะครับ มีสลิปข้างในแล้วก็มี top load มาให้แล้วก็มีซองใส่แบบนี้มาให้นะครับอ่าแต่เขาจะใส่รวมมาเลยนะครับนะเรามาดูนักกอล์ฟก่อนนะครับผมนี่นะครับนักกอล์ฟก็นะครับเป็นรุ่น Impeccable นะครับ Panini นะครับผมนี่ Stinger นะครับ Dean-Burmestet นะครับ Dean-Burmestet Stinger จี ซี นะครับผม One of God Biggest Hitter นะครับผมของปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับผลิตเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม livgolf นะครับอ่าแล้วเรามาดูกันนะครับจริงนี่นะครับผมอ่าเป็น rookie ด้วยนะครับมีเป็น rookie นะครับผม rookie Dean-Burmestet นะครับอ่านะครับผม Water Color Ink นะครับประมาณนี้นะครับผม Stinger จี ซี นะครับ run number ด้วยนะครับผมใบที่เจ็ดสิบสองทับเก้าสิบเก้านะครับผมใบนี้มีเก้าสิบเก้าใบในโลกนะครับผมใบนี้เป็นใบที่เจ็ดสิบสองนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนะครับผมอ่านะครับโอ้ประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูดูข้างใน ดึงยากดึงยากนะครับอ่า ดึงยากหน่อยนะครับ อ่ะ นี่นะครับผมอ๋อเป็นการ์ด การ์ดหนานะครับผมนี่การ์ดหนามากปกติการ์ดหนาแบบนี้นะครับจะเป็นชิ้นส่วนชุดนะครับอ่า นี่เป็นการ์ดลายเซ็นแต่ หนามากนะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้ สวยมากครับผมสวยมากนี่ ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สองนะครับใบที่สองนะครับผมสวัสดีครับ